สวัสดีครับผม วันนี้มาเจอกันกับผมอีกแล้วนะครับ กับคลิปที่2กับสมาร์ทเนาะ ผมไม่ค่อยได้มีเวลาทำคลิปก็เลยจะ ทำแบบ2คลิปติดต่อกันนะครับ คลิปที่2นี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่อง เวลาแบตหมดและสตาร์ทไม่ติดอะไรเสียนะครับผม แบตหมดรถดับนะครับเอาง่ายๆโอเคถ้ามีแบตก็สตาร์ทติด ว่าเป็นเพราะอะไรบางคน ก็ โอ้รถเราเสียแล้วไม่รู้เนาะ รถเราเสียเงินเยอะแน่ไม่ต้องตกใจนะครับ วิธีเช็คนะครับผมจะบอกวิธีเช็คแนะนำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออีกนะครับคนละหนึ่ง subscribe นะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยครับ สตาร์ทติด ขับปกตินะครับแต่ว่าแบตหมดแล้วรถดับนะครับเป็นเพราะอะไร ไม่ต้อง เดี๋ยวนะครับตั้งกล้องก่อน ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับสำหรับ แบตหมดรถดับนะครับ ให้ตัดสินใจเลยนะครับเพราะว่าตัดสินใจเปลี่ยนตัวนี้เลยนะครับ นี่ครับแผ่นชาร์จนะครับ เห็นไหม โอเค อันนี้ผมเปลี่ยนแล้วนะครับ ผมเปลี่ยนใหม่แล้ว ก็จะเป็น มือสองนะครับ ของใช้ได้ สตาร์ท ติดแบตหมดรถดับก็อาการนี้ครับผมก็ไม่ได้พูดไม่พูดมากเนาะ ถ้าเป็นอาการอย่างนี้เปลี่ยนได้เลยครับ ไม่ต้องเช็คอะไรหรอกครับเปลี่ยนเลยครับผม ไม่ต้องกังวลนะครับว่า จะเป็นอะไรอย่างอื่นเนาะ แต่ถ้าเปลี่ยนแล้วมันไม่ชาร์จแบตนะครับก็ นู่นเลยครับ เป็นมัดไฟนะครับมัดข้าวต้ม เปลี่ยนไปเลยครับเพราะว่ามันไหม้แน่นอนนะครับมี2อย่างนะครับ ก็ลอง เช็คดูนะครับผม แต่คันนี้ผมไม่ได้ถอดให้ดูนะครับเพราะว่าผมเปลี่ยนแต่นี้ เพราะว่าไฟมันออกปกติมันชาร์จปกตินะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ นานๆก็จะมีคลิปมาลงเนาะ ผมไม่ค่อยว่าง อ่ะขอบคุณครับผมไม่ต้องพูดมาก ครับสวัสดีครับผม